สวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับเรื่องราวที่ทางช่องจิตตะพุทธะ จะนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ ที่มีความเชื่อกันว่า สามารถขับไล่สิ่งอัปมงคล กันผี กันคุณไสย และกันภูตผีต่างๆได้ ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับต้นไม้ไล่ผี และป้องกันสิ่งชั่วร้าย กันคุณไสย ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ จะมีต้นไม้ชนิดใดบ้าง ที่เชื่อว่าสามารถป้องกันสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้ได้ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ต้นแรกจะเป็นต้นหนาด หากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนั้น ความเชื่อเกี่ยวกับใบหนาด ที่อยู่คู่คนไทยเสมอมานั่นก็คือ ความเชื่อเกี่ยวกับการป้องกันภูตผีปีศาจ โดยคนสมัยก่อน จะนิยมเด็ดเอาใบหนาดสด จำนวน หนึ่งถึงสอง ใบ มาพกติดตัวไว้เสมอ เวลาออกเดินทางไปต่างถิ่น ซึ่งหากใครพกใบหนาดไว้กับตัวนั้น จะทำให้ภูตผีปีศาจ ไม่กล้าเข้ามาหลอกหลอน หรือทำอันตรายใดๆได้ จากความเชื่อนี้ จึงส่งผลให้คนไทยสมัยก่อนนั้น นิยมปลูกต้นหนาด ไว้ในบริเวณของบ้านกันเกือบทุกครัวเรือน ซึ่งในปัจจุบันนี้ ความเชื่อเกี่ยวกับใบหนาด ว่าสามารถป้องกันภูตผีได้นั้น ยังคงอยู่ให้เห็นได้ ในแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย นอกจากนี้ มักจะนำเอาใบหนาด มาใช้แทนที่ประพรมน้ำมนต์ ร่วมกับกิ่งของพุทรา เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และสิ่งอัปมงคลออกไป ต้นที่สอง ต้นมะยม ต้องบอกก่อนนะคะว่าความเชื่อและความนิยมในการปลูกต้นมะยม ให้อยู่ในบริเวณของบ้านนั้น มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งคนโบราณนั้นมีความเชื่อกันว่า หากบ้านไหนปลูกต้นมะยมไว้ที่บ้าน จะทำให้คนอยู่อาศัยภายในบ้านหลังนั้น ได้รับความนิยมชมชอบ มีชื่อเสียงเลื่องลือไปในทางที่ดี ใครไปใครมาก็ต่างรักใคร่ ไม่มีใครมาคิดร้าย หรือหมายจะเป็นศัตรูด้วยนั่นเองค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ คนโบราณยังมีความเชื่ออีกว่า ต้นมะยมนั้นสามารถป้องกันสิ่งชั่วร้าย และขจัดพวกภูตผีปีศาจที่หมายจะเข้ามาปองร้าย คนที่อยู่อาศัยในบ้านได้อีกด้วย โดยการปลูกเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้าย จะปลูกไว้ทางด้านทิศตะวันออก เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้าบ้าน ต่อไปต้นที่สามจะเป็นว่านพระตบะ ว่านชนิดนี้จะนิยมปลูกไว้หน้าบ้าน หรือทางเข้าบ้าน เพราะเชื่อกันว่าสามารถใช้ป้องกันภูตผีปีศาจได้ดีมากๆค่ะ ถึงขนาดที่ว่าแม้แต่ดินที่ใช้ปลูกว่านพระตบะ ก็สามารถนำมาใช้ไล่ผีได้เช่นกัน หากใครที่เชื่อว่าถูกผีหรือปีศาจสิงอยู่ หากเจอเจ้าสิ่งนี้เข้าไปแล้ว ก็จะเกรงกลัวและหนีไปทั้งสิ้น และยังเชื่อว่าสามารถใช้ได้กับผีทุกประเภท ทั้งพลายบก พลายน้ำ พลายอากาศ ไปจนถึงผีป่า ซึ่งว่านพระตบะนี้ นอกจากจะปลูกไว้หน้าบ้านแล้ว ยังนำมาพกติดตัวได้ด้วยนะคะ เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้เดินทางปลอดภัย ไม่มีอันตรายใดๆ และช่วยป้องกันภูตผีปีศาจได้ สี่ ต้นเข็มดอกแดง ควรปลูกต้นเข็มดอกแดง ทรงพุ่มขนาดเตี้ย ใบเล็ก บริเวณรอบรั้วบ้านด้านนอก เป็นการถือเคล็ด เพราะดอกเข็ม จะสื่อความหมายถึงของแหลมคม ทิ่มตำศัตรู ผู้คิดร้าย ส่วนสีแดง ถือเป็นสีมงคล มีฤทธิ์อำนาจดี ป้องกันศัตรู กันผี และสิ่งอัปมงคลต่างๆที่มองไม่เห็น นอกจากนั้น ว่ากันว่าหากผู้ใดปลูกต้นเข็มไว้ประจำบ้าน จะทำให้คนในบ้าน มีความเฉลียวฉลาด มีสติปัญญาเฉียบแหลม เพราะดอกเข็ม เปรียบเสมือนกับเข็มที่ทำให้มีความคิด ฉลาดหลักแหลม อีกทั้งเป็นการเสริมสิริมงคล ให้กับผู้ปลูกและคนในบ้าน ทั้งยังนิยมใช้ดอกเข็มในพิธีไหว้ครู เพื่อสื่อความหมายของคำว่า นักปราชญ์ ผู้รู้ ผู้มีสติปัญญาแหลมคม การปลูกต้นเข็ม หากปลูกในบ้าน จะปลูกทางทิศตะวันออก จะช่วยในการเสริมดวงได้ดีมาก และถ้าเป็นไปได้ ควรปลูกในวันพุธ เพราะตามตำรากล่าวว่า ถ้าจะปลูกต้นไม้ที่มีดอกสีสันสวยงาม ควรนำมาปลูกในวันพุธ จึงจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้มากยิ่งขึ้น มาดูต้นที่ห้ากันนะคะ จะเป็นต้นทับทิมค่ะ ต้นทับทิมจัดเป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่า ถ้าปลูกไว้ที่หน้าบ้าน จะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย โดยสามารถนำใบต้นทับทิม มาประพรมน้ำมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคล หรือช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ และยังเชื่ออีกว่า เวลาไปงานศพ ให้พกกิ่งทับทิมไว้ในกระเป๋าเสื้อ เพราะเชื่อกันว่า จะช่วยป้องกันวิญญาณ หรือสิ่งชั่วร้าย หลังจากที่กลับมาจากงานศพได้ และอีกวิธีหนึ่งก็คือ หลังจากที่กลับมาจากงานศพ ให้ใช้วิธีล้างหน้าด้วยน้ำ ที่แช่ด้วยใบทับทิม เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายตามมาด้วยเช่นกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับห้าต้นไม้ที่ช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคล และสิ่งชั่วร้าย ที่ทางช่องจิตตะพุทธะได้นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปนี้ ขอขอบพระคุณที่มาของเนื้อหาสาระดีๆ และท่านผู้ฟังที่ร่วมรับฟังจนจบ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ